ตื่น
ผู้จัดการ
มานอนในเวลางานได้ไงฮะ
ขอโทษนะคะ คือว่าเมื่อคืนฉัน
แกไม่ต้องแก้ตัวเลยทั้งนั้นอ่ะ คนอย่างแกเนี่ยขี้เกียจตัวเป็นขน เดือนนี้ฉันจะหักเงินเดือนแกครึ่งหนึ่ง
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการคะ
พอดปะ เฮ้ย
พลอย แกมากินข้าวร้านนี้เหรอ ไม่เจอตั้งหลายปี ดีใจจังเลยอะฉันทำงานที่ร้านนี้นะ
จริงเหรอ แกทำงานที่ร้านฉันด้วยอะ
นี่ร้านแกเหรอ ฉันเพิ่งมาทำงานที่ร้านนี้อะแบบนี้ฉันจะได้เจอแกบ่อยขึ้นนะดิ
ถ้างั้นวันนี้แกไม่ต้องทำงานละ เราไปหาอะไรกินอร่อยๆดีกว่า
พลอย ฉันขออะไรแกอย่างดิ เรื่องที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ย เก็บไว้เป็นความลับได้ปะ
ทำไมอะเมื่อก่อนเราสนิทกันจะตาย
ฉันไม่อยากให้คนอื่นมองไม่ดีอะแกเป็นถึงเจ้าของร้าน จะเป็นเพื่อนกับเด็กเสิร์ฟฉันได้ไง
โอ้ย ฉันไม่แคร์หรอก ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขาดิ
น่าช่วยหน่อยไม่ได้ไง
อืม รู้แล้วนะ แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะ แก วันนี้ฉันมีประชุมด่วนกับผู้จัดการอะ ไว้นัดกันเนาะ
งั้นรีบไปเจอกันแก
เจอกัน
นี่มันกระเป๋าตังค์พลอยนี่ ตายแล้ว จะมีอะไรใช้ในการประชุมไหมเนี่ย รีบไปคืนดีกว่า
อันนี้คือสรุปยอดขายของปีนี้นะครับบอส
พลอย แกลืมกระเป๋าตังค์อะ
นี่ เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟเนี่ย ทำไมถึงเข้าห้องประชุมแบบนี้อ่ะ แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรมาเรียกชื่อเล่นบอสฮะ ฮะ
ผู้จัดการคะ เขาแค่เอากระเป๋าตังค์มาคืนเองค่ะ ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยอะ
ไม่ได้ครับบอส ถ้าไม่งั้นเนี่ย พนักงานก็จะทำนิสัยไม่ดี ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คนจนๆไร้การศึกษาแบบเนี้ย คงไม่มีใครสอนเรื่องมารยาททางสังคมหรอกครับ
แต่ยังไงฉันก็ไม่เห็นด้วยนะคะ กับการที่คุณไปผลักเขา แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงด้วย เราทุกคนทำงานบริการนะคะ เจอปัญหาอะไรก็ต้องใจเย็น ต้องแก้ปัญหาด้วยสติสิคะ
ผมว่าวิธีนั้น เอาไว้ใช้กับลูกค้าดีกว่านะครับ พนักงานกระจอกกระจอกแค่นี้ ผมว่าไม่จำเป็น
แต่คนที่คุณกำลังดูถูกว่าเขาไม่มีการศึกษา แล้วก็จนเนี่ย เขาเป็นเพื่อนฉันเองค่ะ เรียนด้วยกันมาสิบกว่าปี เมื่อก่อนครอบครัวของพอสเขาเนี่ย รวยกว่าฉันอีกนะคะ แต่พอคุณพ่อเขาเสีย เขาก็ต้องใช้เงินเก็บทั้งหมด มาส่งเสียให้น้องเรียนจนจบ
คนนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนบอส
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทที่สุดด้วยนะคะ
เอ่อ ผมขอโทษนะครับบอส คือ ผมไม่ทราบจริงๆครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของบอสนะครับ
ขอโทษงั้นเหรอคะ คุณทำแบบนี้กับพนักงาน ฉันจะไว้ใจให้คุณไปดูแลลูกค้าได้ไงอะ
แต่บอสครับ ผมทำงานที่มาห้าปีแล้วนะครับ แล้วทำไมบอสถึงเข้าข้างพนักงานที่เพิ่งมาเริ่มงานได้แค่เดือนเดียวล่ะครับ
กรรมค่ะ เป็นผลจากการกระทำ ที่คุณทำกับพนักงาน แล้วคุณทำแบบนี้ คุณโดนไล่ออกค่ะ ออกไปจากร้านฉันได้
แต่บอสครับ
เชิญค่ะ พอส ต่อไปแกไม่ต้องมาเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านฉันละ
ฉันเข้าใจ นี่กระเป๋าแก
เดี๋ยว ยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่ด้วย
นี่แกฉันเป็นผู้จัดการเลยเหรอ
ถูกต้องฮะ
ใจนะ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเย็นนี้เลย
ร้านเจ๊หน่องนะ
เออ ไป ไปเลย
โอเค